สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะย้อมสีแกรมนะคะ หรือ Gram stain ค่ะ
การย้อมสีแกรมเป็นวิธีการเบื้องต้นที่สำคัญในการวิเคราะห์และจำแนกชนิดของแบคทีเรีย เพราะการย้อมสีวิธีนี้ใช้สีย้อมตั้งแต่สองสีขึ้นไป สีแรกเรียกว่า Primary Stain โดยใช้สีคริสตัลไวโอเลต และสีที่สองเรียกว่า Cyanol Stain โดยสีซัลฟานิน แบคทีเรียแต่ละเซลล์จะติดสีย้อมเพียงชนิดเดียวเท่านั้น จึงทำให้เห็นความแตกต่างของแบคทีเรียที่จะนำมาศึกษา กล่าวคือ การติดสีของแบคทีเรียแกรมบวกและแบคทีเรียแกรมลบ ขึ้นอยู่กับผนังเซลล์และเซลล์เมมเบรน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการย้อมสีให้สีผ่านเข้าออก เมื่อย้อมสีคริสตัลไวโอเลตติดกับเซลล์และใส่สารไอโอดีน จะทำให้เกิดการรวมตัวของ วี ซี ไอ Complex ซึ่งมีขนาดใหญ่เมื่อล้างด้วยแอลกอฮอล์ที่ไปละลายไขมัน ทำให้รูของผนังเซลล์กว้างขึ้น ซึ่งแบคทีเรียแกรมลบจะมีรูผนังเซลล์ที่กว้างกว่าแบคทีเรียแกรมบวก เพราะมีชั้นไขมันที่หนากว่า ทำให้ ซี วี ไอ Complex หลุดออกมา และเมื่อย้อมสีด้วยซาฟรานิน แบคทีเรียแกรมลบจึงติดสีแดงของซาฟรานิน ส่วนแบคทีเรียแกรมบวก ผนังของเซลล์มีการเรียงตัวที่ซับซ้อน และมีไขมันน้อย เมื่อล้างด้วยแอลกอฮอล์จึงเกิดเซลล์เหี่ยว รูที่มีรูที่เมมเบรนเล็กลงทำให้ ซี วี ไอ Complex หลุดออกมาไม่ได้ จึงไม่ติดสีแดงของซาฟรานิน อุปกรณ์นะคะ มีสีที่จะทำการย้อมสีแกรมก็มีคริสตัลไวโอเลต แกรมไอโอดีน เมทิลบลู และซาฟรานินค่ะ มีกล้องจุลทรรศน์ แผ่นสไลด์ cover glass กระดาษเช็ดเลนส์ค่ะ Forceps Immersion Oil ห่วงเขี่ยเชื้อ เชื้อแบคทีเรีย บีกเกอร์ ตะเกียงแอลกอฮอล์ น้ำกลั่น ดรอปเปอร์ ถาดสแตนเลส วิธีการทดลอง ลำดับแรก จุดตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ นำฟอสเฟตคีบแผ่นสไลด์ จุ่มแอลกอฮอล์ ทำการลนไฟเพื่อฆ่าเชื้อต่างๆก่อนทำการทดลองค่ะ จากนั้นใช้ลูปจุ่มแอลกอฮอล์ ทำการลนไฟ พักให้เย็นนะคะ นำลูปจุ่มน้ำกลั่น หยดน้ำกลั่นหนึ่งลูเฟอร์ ลงบนแผ่นสไลด์ให้อยู่บริเวณตรงกลางแผ่นสไลด์ค่ะ นำลูปจุ่มแอลกอฮอล์ ทำการลนไฟนะคะ พักให้เย็นค่ะ ใช้ลูปปราศจากเชื้อ เขี่ยเชื้อจากอาหารแข็งค่ะ จากนั้นนำไปสเมียร์บนหยดน้ำ เพื่อให้เชื้อกระจายออกเป็นวงเล็กๆค่ะ นำฟอสเฟตคีบแผ่นสไลด์ นำสไลด์ที่รอยเกลี่ยแห้งแล้วผ่านการลนไฟค่ะ นำแผ่นสไลด์ไปวางเพื่อทำการย้อมสีแกรมค่ะ สีแรกนะคะ สีคริสตัลไวโอเลตค่ะ หยด หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ
หมุน
พักทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ จากนั้นล้างด้วยน้ำกลั่นค่ะ
จากนั้นก็ใส่แอลกอฮอล์
จากนั้นหยดแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พักทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ ล้างออกด้วยน้ำกลั่นค่ะ สีต่อไปนะคะ สีแกรมไอโอดีนค่ะ
ใช่ไหม
ทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ ล้างออกด้วยน้ำกลั่นค่ะ จากนั้นหยดสีซานฟานิน ทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ ล้างออกด้วยน้ำกลั่นค่ะ นำสไลด์มาวางตรงกลางกระดาษซับนะคะ ทำการซับเพื่อไม่ให้มีน้ำอยู่บริเวณตรงกลางสไลด์ค่ะ นำสไลด์ที่ได้นะคะมาส่องด้วยกำลังขยาย
เรียบร้อยแล้วมั้ง
หนึ่งร้อยเอ็กซ์ หยด Immersion Oil ลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้ภาพที่มีขนาดใหญ่ค่ะ และชัด หยิบ Cover Glass ทับลงไปค่ะ สรุปผลการทดลอง ทำการบันทึกผลดูลักษณะรูปร่างและการติดสี สีที่ติดสีม่วงของ